สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณคือเรื่องอะไรนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ มาดูกองแรกนะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้าและ The Lovers นะคะ ข่าวดีของคุณนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักเลยนะคะ การงานหากคุณกำลังพยายามทำงานอย่างหนักนะคะ หรือตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่า คุณทำงานเยอะ ทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง แต่งานนั้นกำลังจะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ หากตอนนี้คุณกำลังเป็นโสด คุณกำลังจะเจอคนรักนะคะ ที่เป็นรักแท้ ที่เป็นรักที่อาจจะเป็นรักจากอดีตชาตินะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ หรือบางคนถ้าคุณกับคนรักของคุณมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ หรือมีการปิดใจปิดความรู้สึกหันมาอยู่เป็นโสดๆกันตอนนี้นะคะ คนคนนี้จะมีการเข้ามาขอคุณแต่งงานนะ จะมีการกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ กองที่สองค่ะ หนึ่งถ้วย The Sun และ Chariot นะคะ กองนี้นะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ งานของคุณนะคะ กำลังจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหากใครกำลังคิดที่จะสอบแข่งขันสอบทหารสอบตำรวจหรือสอบข้าราชการนะคะ คุณจะสอบติด หรือถ้าคุณกำลังสอบเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณก็จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จ รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักคุณจะเจอคนที่มีความแตกต่างกับคุณเป็นคนทางไกลได้ หรือคนรักของคุณที่คบกันอยู่ ถ้าเป็นคนทางไกลเขาจะมีการเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาจะพยายามทำทุกทำให้ทุกอย่างมันสมหวังสำเร็จนะคะ ดูกองที่สามนะคะ สิบเหรียญ สี่ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ คนกองนี้คุณน่าจะมี อ่า เกี่ยวกับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็การงานความรักได้นะคะ หากตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณกำลัง อ่า ทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือพนักงานประจำก็แล้วแต่ คุณกำลังจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินมากขึ้นนะคะ คุณจะได้ผลกำไรมากขึ้นหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะได้เงินจากครอบครัวของคุณนะคะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ครอบครัว พ่อแม่นะคะ ที่เขาอาจจะแบ่งมรดกหรือมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ เงินก้อนใหญ่เลยล่ะค่ะนะคะ หรืออาจจะมีโชคมีลาภได้นะ แต่ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะกำลังมีใครบางคนที่เขาจะเข้ามาติดต่อสื่อสาร มีใครอยากคุย อยากพบ อยากสานสัมพันธ์กับคุณไปถึงการสร้างครอบครัวนะคะ หรือถ้าคุณกับเขาเป็นคนรักกันแล้ว ตอนนี้เขาก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณกันถึงเรื่องการสร้างอนาคตกับคุณนะคะ การแต่งงาน การมีครอบครัว มีลูกมีเต้าด้วยกันนะ